สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เว็บท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมครับ ซึ่งผมเป็นพิธีกรชื่อนายชัยวัฒน์ แซ่ตั้งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ลานแสดงช้าง และ ฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับ เอาเป็นว่าเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าครับ
เมื่อเราเดินเข้ามาเราก็เจอกับ ช้างก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถให้อาหารช้างได้ด้วยนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นลานแสดงช้างนะครับ ซึ่งเราต้องรอเวลาก่อนนะ แต่ตอนนี้จะมีการแสดงมายากลให้เราดูก่อนเพื่อข้ามเวลานะครับ
There is a place revealed so rare and yet so real. Once in a lifetime, land of discovery, beauty and mystery, and dignity. Above the clouds and sun, two hearts will beat as one. Once in a lifetime, so set your spirit free, be what you want to be. It's your destiny.
Just let our sparkling seas wash all your cares away. More than you ever knew how to be free. A world of make-believe, sharing your smile. It has to be Thailand once in a lifetime.
Relive the stories of ancient glories. Once in a lifetime.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเดิน ซึ่งเราจะเดินไปที่ฟาร์มจระเข้กันนะครับ
You'll always remember a moment
และนี่คือบ่อพ่อ พันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ซึ่งเป็นจระเข้น้ำจืดอายุประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ
Once in a lifetime, you never be the same.
ปีนะครับ
The things you see will change you, always and forever.
Heaven here on earth, we can inspire your dreams.
ส่วนบ่อนี้นะครับ เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ เอาไว้ใช้เลี้ยงจระเข้ตั้งแต่อายุ แปด ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ
อุ้มมันขึ้นสิหมอ อุ้มไม่ได้ครับมันหนักเหลือเกิน ระวังดีๆนะคุณหมอจระเข้ฟาดหางก้านคอคอหักตายคาบอเอ็นนาซินไม่ได้นะครับ
โอ้โห
น่ารักอ่ะ มิสเตอร์ลันวันมอ โอเคครับอีกครั้งหนึ่งเอาครับครั้งแรกรอดปลอดภัยจับตาดูครั้งที่สอง เอาละครับรอบนี้จระเข้อาปากหัวรอท่านักแสดงของเราอยู่แล้ว ระหว่างไกลทองกับชาละวันใครจะแน่กับใครครับเมื่อวานคุณหมอท่านนี้ก็ฟัดกับไอ้ด่างข้างบ้านครับลอยด่างไปสามตัววันนี้มาฟัดกับจระเข้ ไม่รอช้านับวันเดือนปีเฮ้บเบรกดีๆเลยครับ ไอ้เบรกลากล้ออี นี่เนี่ยกัดไม่กัดเปล่าครับยกมือกันบกมือ bye bye เฮ้บ นี่เนี่ย ลิ้น
ก็วันนี้คงจะถูกใจพวกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ